Roblox นั้นมีหลายคำสั่งนะครับคำสั่ง Admin ที่ฮิตฮิตกันหรือว่าคำสั่ง Admin ทั้งหมดในเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างท่านผู้ชมเคยอยากรู้กันหรือเปล่า ใช่ ผมอยากรู้มากว่ามีอะไรบ้าง <laughs> เดินเลยมาโทษทีใช่ครับ เมื่อกี้คุ้นๆหรือเปล่า หน้า UI แบบนี้ โอ้โหนิสัยลุงแบบนี้ ใช่ครับ <laughs> นี่คือ Dead Law Dead Law มี Admin <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆ ใครจะไม่อยากรู้บ้างว่า Admin เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วนี่อะไรนี่ออกอะไรนี่ผมออกมาแล้วนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองซื้อกันดู <laughs> แล้วก็ลองดูซิว่า Admin เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับใน Dead Law นะฮะหรือบอกไปนี่ Dead Law ของเก๊ <laughs> ของเก๊ของปลอมของจริงมันจะมีแบบนี้ไหมเนี่ยโอ้ยถ้ามีแบบนี้ก็เพลินนะครับ <laughs> น่าจะสนุกแน่ดูอ่ะไปซื้อมาก่อนมี Admin แบบว่าฆ่าเพื่อนได้ด้วยนะ kill เพื่อนได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวหาคนเล่นด้วยกันดีกว่าเนาะแล้วก็ลองแกล้งเพื่อนดู <laughs> ว่ามันผมซื้อแล้วใช่ไหมโอเค ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งผมขออนุญาต ย้ายนี้มาครับย้ายโอ๊ยย้ายในสิ่งที่เรียกว่าChatGPT นะครับอ่ะมาก่อน <laughs> เพราะ ChatGPT นะครับผมถามเขาไปว่าผมให้พร้อมไปว่าคำสั่ง Admin ใน Roblox เนี่ยมีอะไรบ้าง มีอันแรกนะครับบินได้ อันนี้ไม่บินได้อ๋อต้องมีชื่อด้วยเหรอคือต้องบินได้เสร็จแล้วก็ชื่อเรามี kick ครับ <laughs> เตะผู้เล่นออกจากเกม <laughs> มีแบนด้วย What มีแบนด้วยอ่ะ มี unban ครับเดี๋ยวนะอย่าบอกว่าผมแบนคนอื่นได้ <laughs> มี kill ได้ด้วย มี respawn ครับทำให้ผู้เล่นเกิดใหม่มี God ทำให้เป็นอมตะมีทำให้หายตัวนี่ไงแล้วก็ทำให้กลับมาเป็นปกติทำให้วิ่งเร็วทำให้กระโดดสูงโอ้โหว้าว <laughs> ว้าวเลยโอ้โหแล้วมีคำสั่งอีกเพียบครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันแต่อย่างแรกก่อนผมหาเพื่อนก่อนแล้วกัน <laughs> หากลุ่มเพื่อนแกล้งก่อนใครอยากเล่นกับเราไหมมาเล่นกันหน่อยมาขอเชิญชวนทุกคนครับมาเล่นด้วยกันมาเร็วมาเร็วเฮ้ยคอมพิวเตอร์อย่าเพิ่งปีนเลยตรงนั้นสิมาเล่นด้วยกันหน่อยสิ <laughs> ไม่มีเลยเพื่อนไปด้วยไปด้วยไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยสิ <laughs> ไปไหนไปด้วยสิสร้างห้องเลยนี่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 เล่นด้วยกันสิเอาไปด้านซ้ายทำไมอะเอาไปด้วยเอาล็อกผมทำไมต้องล็อกกันอะ <laughs> ไม่เล่นด้วยกันสิได้โปรดใครก็ได้มาเล่นกับเราหน่อยเรามีคำสั่งอยากลองอะ <laughs> เฮ้ยแต่เราไม่ได้ลองกับเกมแบบโหดร้ายนะเชื่อกันสิเชื่อกันหน่อยอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปแกล้งเพื่อนขอไปลองคนเดียวก่อนเรียบร้อย ไม่ค่อยคุ้นอ๋อยังโหลดไม่เสร็จ <laughs> รู้โอ้โหตกใจหมดนึกว่ามันไม่คุ้นอะเมื่อกี้เราใช้คำสั่งครับกดทับมาก่อนฟึบไฟล์ครับท่านผู้ชมโอ้ไฟล์นี่ไง flying so อันนี้คืออะไร UFO อะ <laughs> ซูเซอร์อ๋อมันเป็น UFO เขาเรียกอีโมจิไม่เอาครับเราจะไม่ใช้อีโมจิแต่เราจะบินจริงๆครับไฟล์แล้วก็มี วัด ไม่เห็นได้เลย เฮ้ย เมื่อกี้แวบๆ โอ้โหแล้วตัวเราหมุนติ้วด้วยนะอย่างเงี้ย <laughs> บินได้แล้วครับรถไฟ <laughs> โอ้เพลินเลยแบบนี้อันนี้อะไรเนี่ย What? โอ้เราบินได้แล้วครับตอนนี้อ๋อนี่ธงอเมริกา อเมริกายาอาโลอาโลอาโล อันนี้กดชิปนะครับผมกดชิปมันบินได้จริง <laughs> อันอื่นล่ะอุ้ยมันได้เหรอแป๊บหนึ่งนะ ว่าผมยังงงๆอยู่อ่ะลองคำสั่งใหม่ดูคำสั่งอย่าง unfly ลอง unfly ดูครับถ้าคำสั่งมันถูกจริงนะครับ unfly ผมก็จะบินไม่ได้นะ What unfly ก็ยังบินได้เหรอ อะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วโอ้โหมาปุ๊บผมมีทุกปืนเลยครับตอนนี้ <laughs> และกระสุนไม่จำกัดด้วย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วดูกระสุนปืนอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ข้ามอีกโอ้ยโอ้อ่ะหวัดดีเพื่อนอะไรเนี่ยยังมืดอยู่เลยเหรอเพื่อนชื่ออะไรอ่ะผมได้ชื่อเพื่อนไปแล้วครับคลิก เป็นไงบ้างเพื่อน <laughs> เพื่อนไม่เห็นโดนคลิกเลยอะไรเนี่ยไม่ได้ครับ <laughs> งั้น Q ไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้คือคำสั่งใน Dead Rails อีกอันหนึ่งที่เรียกได้ว่า <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะลองดูอ้าว <laughs> เพื่อนโอ้โหไม่รอเลย ไหนฝนทองผมพี่ <laughs> ไม่มี <laughs> ไม่ได้โอ้ยไงหวัดดีเพื่อนเพื่อนมีปีกเป็นผึ้งใช่ไหมเป็นผึ้ง <laughs> ผึ้งอะไรผีเสื้อเพื่อนเพื่อนดูนี่ก่อนเฮ้ยจะเอาเงินคนเดียวเหรอ ไปเราเอา <laughs> เราขโมยเราไปแล้วเราไปแล้ว <laughs> เพื่อนเราขอโทษนะเฮ้ยเพื่อนไม่ตกใจเราบินได้หน่อยอ่ะเฮ้ย ตกใจหน่อยสิ <laughs> ไม่ตกใจเลยตกใจหน่อยสิเนี่ยเราบินได้เลยนะไงเพื่อน นายคือคนใหม่นะเพื่อนเราบินได้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมเพื่อน เป็นไง ไม่มีใครสนใจไม่น่าซื้อเลยเปลือง Robux ฟรี <laughs> ผมอยากจะลองบินหรือว่าลองทำอะไรดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับในแบบนี้นะ <laughs> โอ้ยตกมันรับได้แค่10 คนนะครับ10 คนเท่านั้นสำหรับการสร้างห้องนะครับ เอาละรีบเดินมาเลย รีบเดินมาเร็วที่สุดวิ่งมาเร็ว <laughs> มาเพียบแป๊บหนึ่งนะ ผมอัดคลิปแล้วยังอัดแล้วไปผมจะสร้างห้อง10 คนโอ้ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้เย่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  <laughs> มีคนในนี้แล้วครับมีคนมาเล่นกับผมแล้วคือก่อนหน้านี้ทำคลิปไปเนี่ยไม่มีใครเล่นด้วย ได้ทรัพยากรมนุษย์มาแล้วครับ <laughs> ผมจะลองเกมดูลองเขาเรียกว่าใช้คำสั่งดูนะครับเฮ้ย บ้านอยู่ไหน <laughs> ไม่เอ้ยโอ้โหใครเนี่ยน่ากลัวมาก โอ้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำลายกันอย่าทำลายรถไฟกันพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นอ่ะมาลองดูหน่อยสิว่า คำสั่งเนี่ยมันสั่งอะไรได้บ้างคือซึ่งโอ๊ยอะไรเนี่ยใครชนผม ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมลองแล้วนะลองคำสั่งเยอะมากๆแต่ว่ามันก็ใช้งานไม่ได้เลย อย่างเช่นแบบ speed อ่ะลองดูคำว่า speed ไม่เห็นได้เลย <laughs> เอาเป็นว่ามาเรามีพลังแห่ง FC ทุกคนพร้อมนะครับ <laughs> ทุกคนเอาละตอนนี้ผมพลังแห่ง Admin และ Robux โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้รวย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  รวยมาก <laughs> มาต้องให้เพื่อนๆมาใช้ด้วยเอาละมาทุกคนมาพาไปกัน 80,000 เมตรกันดีกว่าขายขายครับขายโอ้โหรวยมากเลยตอนนี้ <laughs> รวยมากคำสั่งมีแค่นี้แหละ <laughs> เพราะว่าอันอื่นเนี่ยคือในเกม Dead Rails นี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรเหมือนกันเฮ้ยโอ้ระเบิดมาจากไหนเนี่ยออกไปเลยออกไปเลยเย็นๆลูกพี่ เราก็ไปกันดีๆก็ได้ มาเรามาดูกันว่าไปสักกี่ <laughs> เฮ้ยโอ้ยระเบิดอย่าเล่นระเบิดโอ้ยไปครับดูดูดูโอ้โหทิ้งทองเลนเป็นทิ้งคว้างๆมาก <laughs> เฮ้ยทิ้งให้มันดีๆสิเอาไฟมาไปไปไปเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนไม่ โอ้ <laughs> รอเพื่อนก่อนผมบินมา โอ้โอ้โอ้อย่าโอ้ทำไมผมหมุนอย่างนี้โอ้ติ้วติ้วเลยติ้ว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 โอ้ยโอ้ติ้วติ้วเลยติ้วติ้วเลย โอ้ยติ้วติ้วเลยให้ความร่วมมือกันนู่นเพื่อนด่วนมาอยู่รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนนะครับ หัวแดง ใจเย็น <laughs> หน้าตาน่ากลัวทิ้งแล้วอย่าทำนิสัยน่ากลัวสิโอ้แล้วทองที่ผมอุตส่าห์เสกมาเมื่อกี้ ไปหมดแล้วทอง <laughs> ยังไม่ได้เก็บเลยโอ้ย เผาครับเผารอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน โอเคไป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  มาเดี๋ยวผมขับเองเดี๋ยวผมขับเอง โอเค เราไปบุกเมืองแรกเบคอน เอาเบคอนไปไหน FC ขอบคุณมากครับผม เบคอนไปอยู่นั้นได้ไง เฮ้ยอันตรายอย่ามาอยู่หน้ารถไฟสิเอ้าโอ้มีแต่คนเล่นอะไร expensive เหลือเกินอะไรที่มัน expensive แปลว่าแพงนี่หว่า <laughs> เอาว่าอย่าเล่นอะไรที่มันอันตรายเลยนั่นพูดปุ๊บไปอยู่ท้ายรถไฟแล้ว <laughs> พี่ขยับมาแบบนั้นแหละดีแล้วมันจะมีบ้านอยู่นะบ้านตรง หมื่น หมู่บ้าน10,000 เมตรอยู่ไหนเฮ้ย <laughs> โอเคแวะหน่อยแวะหมู่บ้านหมู่บ้านไม่มีครับ อันนี้หมดอะไรอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ามีคนตกราง มีคนตกรางโอ้ย ฮะ ทำไมมีม้าอยู่ตรงนี้มีถ่านอยู่ด้วย มืดแล้วด้วย ถ่านเมืองบ้านเฮ้ยขายไม่ได้ด้วย <laughs> ม้าใครเนี่ยเอาขี่ได้ด้วย <laughs> ยังไม่มีอานเลยพี่โอ้โห โอ้โห เฮ้ยนี่หมาเรานะเนี่ยโอ้โอ้ ไว้อะไรจิมมี่ครับทุกคน sorry sorry <laughs> นี่แกทำม้าตายไปตัวหนึ่งเลยนะการขอเอาเอ้ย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 บินก็ได้อ่ะบินอ่ะเจนเย็นเจนเย็นลูกพี่ เจนเย็นเอ้ยเอ้ย wait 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 เบรกก่อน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 เบรกให้เพื่อนขึ้นก่อนเฮ้ย โอ้ เพื่อน ไม่โอ้ยพวกแกโดนทิ้งใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวอ่ะผมมากับคนโดนทิ้งก็ได้ไปเราไปบุกเบือนกันดีกว่าคนก็ทิ้งเราทุกคนก็ทิ้งเรา รถไฟก็ไปต่อเอาล่ะบ้านมีอะไรบ้างโอ้ยโอ้ซอมบี้เอา ยิงเพื่อนเพื่อนยิงเร็วยิงเร็วยิงทำไม <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ตายเนี่ยเฮ้ยโอ้ เอาอะไร ไม่ซื้อเอาล่ะบ้านมีแค่นี้แหละ ทุกคนทิ้งเราไปแล้วครับมืดแล้ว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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็วน้ำมันหมดน้ำมัน <laughs> มีคนบอกว่าน้ำมันหมด นั่นไงไม่รอไงเรามีน้ำมันอยู่นะอยู่ในถุง เนี่ยต้องเติมน้ำมัน3ก้อนเต็มโอ้หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวผมเป็น Admin นะครับผมบินไปดูให้ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวผมไปดูให้ก่อนเลยครับมองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้รอเช้าก่อนทุกคนลุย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 สู้สู้สู้ โอ้โอ้โอ้ซอมบี้นี่ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอ๋อ <laughs> ช่วยเพื่อนก่อนยิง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 โอ้ซอมบี้ทำไมมันเก่งขนาดนี้ โอ้ ยิงครับยิงยิงเร็ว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 โอ้โอ้ยกระสุนไม่ออก <laughs> ปืนมือสองก็อย่างนี้แหละ ไปบุกเมืองบุกเมืองต่อมืดมืดนิดนึงมันมืดอะรอเช้าก่อนไหม เรารอเช้าก่อนดีกว่าไหม ผมคิดว่ารอเช้าก่อนก็ดีนะตอนนี้อยู่ในเมืองเมืองเขาเหมือนมากเลยนะเมืองนี้ทำดีอยู่แต่ซอมบี้ ผมนึกว่าหมาป่าครับมันอึดไปหน่อยยิงครับยิงทุกคน <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่นู่นหรือเปล่าโอ้โอ้เดี๋ยวรอเช้าแป๊บนึงนะมันมืดนิดนึง <laughs> ถึงเวลาของเราแล้วครับ <laughs> มาครับผมจะใช้ปืนสู้นะครับทุกคนสู้เร็วสู้ สู้เร็ว ผมไปอยู่บนหลังคาแล้วครับ <laughs> ยิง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 ช่วยผมช่วยไอพีลูฟี่ก่อน ลูฟี่มาเดี๋ยวช่วยตีเดี๋ยวช่วยตี อุ้ยโอ้ โหหนีหนีหนี คือ <laughs> ไปบนโบสถ์ก่อนยิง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  ไม่เพื่อน โอ้ เอาโน เบคอน <laughs> ในบทมีอะไรไหมดูแป๊บนึง <laughs> น้ำยาล่ะน้ำยาไฟระเบิดอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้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 พังครับพัง <laughs> พังแล้วครับตอนนี้ไปทุกคนเราบุกบ้านนี้พอแล้วโอ้เพื่อนตกเพื่อนตกโอ้คนนี้ <laughs> ชอบเล่นอะไรเสี่ยงๆเนี่ยมาก่อนมาก่อนเร็วโอ้โหน้องเขาน่ารักมากเลยนะมองเห็นทุกคนไปครับเราจะไป 80,000 เมตรกันแต่ว่ารถไฟมันติดติดขัดขัดนะอันนี้วันโอ้วันแดงเดือดโอ้ตกเอาล่ะมีอะไรบ้างตรงนี้ลองดูซิมีบอลครับมีบอลให้เก็บด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว มันจะมีอะไร drop ในที่ safe zone ได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้มีบอล <laughs> มีบอลในร้านขายของด้วยเนี่ยนะไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปของจริงกันดีกว่า ลุยครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มีคนเกรียนมีคนเกรียน ไม่ผมเก็บระเบิดไม่ทัน <laughs> โอ้มีคนช่วยผม <laughs> ลาก่อนทุกคนผมคงไม่มีมันฟื้นอีกแล้วอ๋อตื่นแล้วอ่ะโอ้ผมตื่นใหม่เย้ผมตื่นใหม่โอ้ปืนผมไม่ <laughs> มีคนขโมยปืนเสียหมดทุกอย่างนั้นใครตายข้างหน้าน่ะมันกระเด็นพี่ <laughs> ไอ้นี่โอ้ยเอ้าไม่มีคนยิงม้าผมโอ้ โอ้โอ้ เป็นการเป็น 10,000 เมตรที่สุดยอดครับไปเดี๋ยวผมบุกอีกสักเมืองนึงนะแล้วผมก็ลงไลฟ์แล้วนะครับ ไปลุยกันเอ้า <laughs> รถไฟผมอยู่ไหน ลาก่อนทุกคนโอ้ยนี่ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนเรา <laughs> เฮ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนเรานะเนี่ย เฮ้ยยิงสิมีม้าทุกคนมาเพียบเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาม้าให้ทุกคนก่อน จะได้ขับรถกันไวๆมีคนหนึ่งคนนี้อ่ะเอาม้าไป <laughs> น่ารักดี มีม้าครับคนนั้นพาศพมาด้วย <laughs> มีม้าเอาม้าไปคนนี้พาศพมาด้วยใช่ไหม <laughs> พี่ไม่รอผมเลยรอแล้วมาเลยมาเลยเดี๋ยวที่เหลืออยู่ <laughs> เดี๋ยวฝากพี่เองหายห่วง <laughs> หายห่วงอุ้ยมีคนสังหารม้าไม่มีคนจะสังหารม้า ผมต้องรีบไปทางอื่นมันฆ่าม้าเราไปแล้ว <laughs> มีคนฆ่าม้ากันเหรอเอาละเราจะจบกันแค่นี้แหละ จบกันสักที <laughs> อ่ะไลน์นี้ประมาณนี้ครับ <laughs> พักไว้เพียงเท่านี้ผมโดนเกลียนครับ <laughs> ผมโดนเกลียน <laughs> ผมโดนเกลียนรถไฟผมหาย <sighs> มีคนตาย <laughs> เอ้า มีคนโยนผมเฮ้ย ไม่ได้ดูศพตัวเองแป๊บหนึ่งเอ้าตื่นด้วย <laughs> ขอบคุณมากนี่อ๋อผมมาตื่นที่ตรงนี้ครับตื่นที่รถไฟโอ้นี่ครับไอแดงไอแดงทำร้ายทุกคนแดงทำร้ายทุกคนผมเจอตัวแล้วแดงทำไมแดงทำอย่างนี้ <laughs> ทำไมแดงทำอย่างนี้